สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางของพอลี่นะครับพอลี่เพิ่นฝันดีนะครับฝันเกี่ยวกับ รถมอเตอร์ไซค์อยู่บ้านนะครับฝันเห็นตะวันฉายมาขึ้นรถเพิ่นนะครับเพิ่นว่างวดนี้น่าจะมีโชคแท้นะครับ เพราะว่าฝันเห็นรถคันนี้นำใดมักจะมีโชคลองไปติดตามว่าเพิ่นมาแบบใดหรือฝันแบบใด ไปติดตามกันเลยครับ พอลี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็มาตามโค้งสุดท้ายพอลี่ได้บัดเนี่ยด่วนๆเลย ยินข่าวว่าพอลี่ฝันดีดีญาติพี่น้องว่าได้ ได้บอกมาเลยฝ่ากมาลงให้ด่วนๆก็เลยมาตามเนาะครับมื้อนี้แม่ตุ้ยข้าป่วยเนาะ หมอรวยก็เลยดำเนินการให้ทั้งสองช่องเลยนะครับ
ห้วยฟังว่าวันหนึ่งเขาเขาไปเว้าก้อนอันนั้นเนาะก้อนอันเล่า
อืม ก็เล่าหน่อยหนึ่งเนาะ
มือหนึ่ง
พอลี่ที่ว่าเรียกบ้านพ่อทาสวัดทานวะ
เออ แมนแมน
ที่ว่าคนหลายๆนะ
หนึ่งสองหก
หนึ่งสองหกเนาะ
เออ
ออกเล่าว่าขึ้นนี่เนาะ
แมนแมน บัดนี้ฝันไหมเหรอดิ
ฝันไหม
ฝันคิดว่าสิแม่นไทยล่ะบัดนี้เพราะอันถึกมือไทยเนาะ
เคยได้ยินว่าแม่ตุ้ยผู้ขอความ
เออ
แม่ตุ้ยว่ามีแต่ผู้ป่วย
เออ
นะครับก็ขอย้ายขอเจ้าที่เจ้าทานซอย
แม่บ้านเป็นผู้ขอ อยู่นี่มีแต่ผู้ป่วยแสน
อืม
ซึ่งบ่มีเงินเงิน มาบอกเลขบอกเบอร์เนี่ยไป
พอลี่ก็เลยมาฝันบ่
เลยมาฝัน
อืม
ฝันเลยครับ ฝันเห็นคนมีชื่อเสียง
อืม
ฝันเห็นไอ้นักมวยบักตะวันฉาย ตะวันฉายมาบ้าน มาแล้ว มานั่งอยู่หน้าบ้านนี่แหละนั่งอยู่รถคัน
อืม
นั่งแล้วการ นั่งแล้วก็หันหน้าเข้าหน้าบ้านนี่มันนั่งอย่างที่นั่งอยู่แบบนี้
เออ เฮ้ยเฮ้ยฮะ อืม
นี่นั่งแบบนี้
อืม
เนี่ยนั่งแบบนี้แล้วก็หันหน้าเข้าหน้าบ้าน กำลังว่าอย่าง
เออ
มานำกันนี่แล้วบอกรถถังแต่ว่ารถถังยังบ่เกี่ยวรถถังยังอยู่ห่างๆแม่นรถถังอยู่ไกลแต่ตอนฉายมานั่งอยู่ที่บ้าน
ทางอยุ่ยไกล
แล้วบัดนี้อัน เว้า ลูกชายเลยเว้าเลยถามเลยถามหยังมันบุมันเลยว่า ผมผมบ่แม่นหมู่เล่นเด้เพราะว่าผมมันอายุน้อยกว่าเพิ่นว่า ผมบ่แม่นหมู่เล่นจังซั่นที่เว้าคือมันศูนย์แหม
เออเออ
บัดนี้เลยส่งศูนย์ให้กันเนาะ ยังว่ากูคือจะตีกับบักตะวันฉายมันกูสิตีตะวันฉายซะบ่มื้อนี้
เออ
เลยว่า ซุมนั้นว่าคือโสกันแฮงเนี่ยคนบ้านใกล้กัน
อืมอืม
เขาเลยมาเบิ่งนำว่ามันเว้ามันอีหยังกันคือเว้าแฮง ว่าศูนย์ให้อัน ลูกชาย ว่าลูกชายเว้าอีหยังนี่ล่ะ ก็เลยคิดว่า มันนั่งอยู่รถนี่ล่ะคิดว่าแม่นอีหลีพุ่นเด้
อืม
ขนาดหูเมียขึ้นมายังศูนย์อยู่เด้เอ้า
อืม
มึงมาเรียนบ้านกูมึงคือสิมาศูนย์ให้กู ให้กูให้ลูกกูจังซี่น้อยคิดอยู่เด้
หวยเลขรถห้องก็มีศูนย์นี่เลยพอลี่
อ่า
คือเข้ากันแท้บัดน่ะ
ยังว่า ศูนย์เติบอยู่เด้เราเรื่องศูนย์
ตะวันฉายมานั่งอยู่รถมาพอลี่
แม่นครับแม่น
อืม เนาะ อืม
นั่งอยู่รถศูนย์ว่าซั่นแหม ว่าไอ้ลูก บ้านมึงมันมาเล่นบ้านกูมึงยังมาศูนย์ให้ลูกกูก็มาศูนย์ให้กูอยู่ว่าอยากตีฮอดตะวันฉายพุ่นเด้
เออ อืม
หูเมียขึ้นมายังศูนย์อยู่เด้
ผมจำได้ว่ารถคันนี้ฝันเกี่ยวน้ำใดมักจะออกเลขเด้
แม่นแม่น
รถคันนี้ให้โชคพอลี่ตลอดเด้คันนี้
แม่นแม่น
คันมอเตอร์ไซค์คันนี้
แม่นอยู่อันลูกชายถือสามตัวคันนี้ล่ะ
อ่าคันนี้เห็นบ่
แม่นแม่น
อืม ก็ถือว่าฝันเกี่ยวรถคันนี้น้ำใดก็มักมีโชคอยู่
แม่นความศูนย์นั่นน่ะศูนย์อยู่ในฝันแต่ว่าตื่นขึ้นมาก็ศูนย์อยู่แต่ว่า
อืม
พอหูเมียขึ้นมาจังฮู้ว่าเจ้าของฝันอยู่ในมุ้งอยู่
ครับ
ว่าเจ้าของอยู่ในมุ้งอยู่ออกกูฝันเลยว่า แต่ว่าศูนย์ในความในความคิดยังศูนย์อยู่มันคอยลดลงลดลงนะ
บ้านนี้หมอรวยไปเช็คแล้ว ตะวันฉายเกิดวันที่เจ็ดเมษา
อ่า
สองห้า สองห้ายังวะ เออลืมซ้ำ <laughs> เออเช็คแล้วอายุแล้วนะ อายุหนึ่งยี่สิบหกปี
อืม
อืม เกิดสองพศสอง สองไหนเนาะเนาะ คือมีลีด้วยเนี่ย
คือพ่อสอน
เออ เกิดพศอะไรเนาะลืมแต่ว่าอัน ของเราก็ อายุยี่สิบหกปีละ แล้วว่ายี่สิบหกดอกแล้ว มันถือว่าแม่นวันเกิดบ่ศูนย์เจ็ดว่าซั่น อืมมันศูนย์เจ็ดก็มีในนี่อีกคือกัน
อ่า
น่าสนใจอยู่ อายุเอออายุแล้วมันตกยี่สิบห้าปีอันสองห้าบ่เดี๋ยวพศสองห้า
อ๋อแม่นบ่
เออสองห้ามันสิ
ต้องลบกันเบิ่งดู
เออ นี่ลองลบกันเด้อนะครับ คือความชัดเจนเนาะเขาเรียกเนาะ
ครับ
ว่าสองหามออกแล้วนะเขาคิดว่านะ สองห้าหกแปด ลบ สองห้าสองห้า โอ้แม่น แม่นสองห้าแม่นสองห้า ไปเช็คตะวันฉายไหมเด้อพี่น้อง อืม เช็คก็ได้ของเรื่องมัน <laughs> ถือว่าพอลี่ฟันดีเนาะ เอาช่วยตัวเลขหาพอลี่ตั้งไฟว่ากันก็ได้
ครับ
เอานะครับโชว์ตัวเลข ก็ฝันพอลี่เนาะ
ครับครับ
นั่งเลี้ยวบ้านเลขที่บ่พอลี่
นั่งนั่งเลี้ยวเข้าไปในบ้าน
อืม
นั่งเลี้ยวหน้าเข้าไปในบ้าน
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่หนึ่งเก้าสี่ครับ
หนึ่งเก้าสี่ หมู่สามเนาะ
ครับ
เลยตัดให้สิบสี่สิบเก้าเก้าสี่พอลี่มักหยังมักสิบสี่บ่
มักสิบสี่ครับ
อืม มักสิบสี่เนาะ
ครับ
อืม ส่วนไอ้เลขรถมอเตอร์ไซค์นี่ก็สอง สองกอก็ใกล้ละไอ้ ตัวไอ้ เลขสองน้ำหนาเยอะขึ้นเนาะ
ครับครับ
แล้วก็มีเจ็ดเก้าศูนย์นะครับก็เลยตัดให้เป็นสองเจ็ดเก้าศูนย์ตัดให้เจ็ดเก้าเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์พอดีมักสองเจ็ดก็คอมเมนต์มาได้เนาะพอดีเนาะ
ครับ ครับ
อืมพอดีมักก็เอาเด้อนะครับสองเจ็ดไปลงให้พอดีเรามักสามตัวท้ายแต่ว่าพอดีว่ามักเก้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์เนาะพอดีเนาะเพราะว่ามีศูนย์แห้งกันวะ
ครับ ครับ ศูนย์แห้ง แม้กระทั่งผู้ฝันก็ยังศูนย์
แต่วันใช้ เจ้อืม
ศูนย์แบบตื่นขึ้นมาจังเศร้าศูนย์ว่าเจ้าของฝันซั่นนี่
พอลี่ก็เป็นเก้าได้ได้เก้าศูนย์เขากับรถเลย
อืม
เอาก็อย่าพลาดเด้อพี่น้องเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์สิบสี่พอลี่มัก หรือพี่น้องมีความเห็นแตกต่างใดก็คอมเมนต์มาเนาะ อืม เดี๋ยวเช็คตะวันฉายก่อนพี่น้องแป๊บนึง
แต่ว่าเว้าเรื่องเงินฝันเห็นนักมวย
เออ
วังหนึ่งว่า มันรถถังมันก็ไป มันก็เสี่ยงเฮาไปอยู่หม้องกองทองซะ
เออของท้องเนาะ
เออ งวดนี้คันแม่นนั่นก็สิแม่นอยู่รถนี่ล่ะคิดว่า
แม่นแม่นพอพอลี่มันจะลนวะ
เออ คิดว่าสิแม่นอยู่รถหลายกว่าว่ะ
ประวัติตะวันฉาย โอ้เกิดสี่สองมาลี่สองห้าสี่สอง
อ๋อ
เจ็ดเมษา ลงมาแล้วมันยี่สิบ ห้าปีที่จะได้นี่แหละ อืม แต่ว่ามันบอกไปแล้วเนาะกับว่ายังมันก็จะเป็น วันเกิดเขาที่เนาะอืม เดี๋ยวลงให้ด้วยนะครับถือว่าชัดเจน ฝันวังช่วงที่ได้หรอวะ
โอ้ยเราสิแจ้งแล้วยังว่าลุกขึ้นมายังจั่งค่อยรู้ว่าเจ้าของฝัน ศูนย์
พอดีแจ้งเลยเจ้
แม่น
อืม สอง ยี่สิบหกปีนี่ตะวันชัย
ยี่สิบหก
เอออายุยี่สิบหกปีเด้อนะครับตะวันชัย ก็ถือว่า ฝันในครั้งเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
อ้าวก็ขอบคุณพอลี่หลายที่แบ่งปันความฝันอืมพอลี่ก็มันเกี่ยวกับอยู่พอลี่เนาะ
บ่บ่ครับ
เกี่ยวกับนายว่าล้อเลขบ้านกับเลขรถมั้ย
คิดว่าเลขบ้านกับเลขรถ
เอาไปเบิ่งกันครับพี่น้องเลขรถเนาะเอาความชัดเจนเพื่อความ บ่พลาดเด้อนะครับอืม เบิ่งกันนะครับ อืม นี่ล่ะเลขรถพอลี่มักรถคันนี้ฝันเกี่ยวน้ำได้มักเอารถ
มักออกแม่น
หาเทียกับสามตัวสองตัวเนาะ
ครับครับ
อืมถือว่าพอลี่ ฝันดีเด้อพี่น้องนะครับฝากลงให้ ญาติพี่น้องมาเห็นนะ ก็ลองเบิ่งน้ำพอลี่ในเด้อนะอย่าบ่ลองเด้อนะ ลองหน่อยลองหลายก็ดีเด้อเนาะพอลี่เนาะฝันดีปานนี้
ครับครับ
เพราะว่าเพิ่นขอได้ไม่ตื่นผู้ขอ พอลี่เป็นผู้ฝัน <laughs> ไม่ตื่น
ฝันแบบจำได้ฝันแม่นครับ
ฝันแม่นนำเนาะขึ้นว่าได้เวลาทวันให้เนาะ
รัฐบาลไทยใช่ไหม
เนี่ยนอนเนาะ
ความถือมือแล้ว
เอาช่วยทีนึงนะครับเอามาเลยสรุปความฝันได้ไหม
ตรงมือรัฐบาลไทยคักๆ
เอานะครับหมอรวยก็ ขอสรุปความฝันพอลี่เด้อนะครับพอลี่ฝันนะครับว่า ตะวันฉายกับไอ้รถถังมานำกัน มาเล่นบ้านพอลี่แต่แต่ว่ารถถังไม่ได้เข้ามาเนาะ
ครับ รถถังบ่ได้เข้ามาพุ่นไปย่างเบิ่งสวนอยู่ไกล
มีตะวันฉายมานั่งเล่นอยู่รถพอลี่หันหน้าเข้าเลขบ้าน
ครับ ครับ
หันขาหันหน้ามาบ้านเนาะ
แม่น
เลขรถก็คือสองกอไก่ รัชดาเนาะเจ็ด เก้าศูนย์นะครับ
ครับ
ลงให้แล้วนะครับ อืม เลขบ้านกันหนึ่งเก้าสี่ทับสามเนอะนะครับ พอลี่ว่ามักสิบสี่นะครับสิบสี่สิบเก้าสี่เก้าตัดไหนนะครับ ส่วนเลขรถอยู่สองเจ็ดเก้าศูนย์พอลี่มาเก้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์พอศูนย์แห้งเนาะ
ครับ
ตื่นมายังศูนย์นึกเอาอยู่
ตื่นมายังศูนย์ไหมคิดว่าสิมีศูนย์ไหม
เอาเด้อพี่น้องอย่าว่าเอาเด้อเก้าศูนย์ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์เนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
ตัวกันหกศูนย์ตัวหนึ่งอย่าลืม เพราะว่าหกศูนย์ ตะวันฉายกับเป็นผู้บ่าวก็หกอะไรกัน
อ๋อ
หรือพอลี่กับหัวอะไรกันนะ ก็ถือว่าชัดเจนเรื่องตัวเลขเด้อนะครับให้โชคกันมันในความฝันพอลี่อ้าวสำหรับพอลี่ขอบคุณหลายๆหาลงเลยครับ
ครับครับ
ขอให้โชคดีมีชัยนำพอลี่เด้อในวันนี้เอาให้ได้เด้อพี่น้องสำหรับเลขพอลี่เพิ่นฝันดีเพิ่นย่านพี่น้องว่าได้ฝ่ากมาลงให้เอาสุดท้ายละครับสวัสดีครับ